มิ้งค์โดนอีแวนทวงบัลลังก์เบอร์หนึ่งคืน ใบพัดได้ท่อน้ำเลี้ยงหนุน พลอยขอนแก่นดีวันดีคืน ไป่หยูลู่คือระเบิดเวลาลูกใหม่ หลังจากปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ของ ranking สะสมคะแนนโลกของสอยคิวหญิงโลกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คะแนนสะสมของ รีแอนอีแวนก็ไล่แซงมิ้งค์สระบุรีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรียกว่าคะแนนเบียดกันสูสีดูดีกันเลยโดยอีแวนได้คะแนนทั้งหมดนะครับปิดฤดูกาล หกหมื่นสองร้อยห้าสิบ คะแนน ส่วนมิ้งค์ได้ ห้าหมื่นเก้าพันหกสิบสาม คะแนนนะครับ ซึ่งเป็นเพราะว่ามิ้งค์ไปพ่ายกับเจมี่ฮันเตอร์นะครับ สองต่อสาม เฟรมกลับกลายเป็นว่า top five นี่สูสีกันมากๆแล้วนะครับ แถมยังมีหน้าใหม่เกิดขึ้นอีกหลายต่อหลายคนนะครับ อีแวนต่างกันแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คะแนนเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นในฤดูกาลใหม่ที่ถึงนี้นะครับ จะต้องมีการช่วงชิงตำแหน่งเบอร์หนึ่งของโลกกันสุดฤทธิ์แน่นอน ซึ่งถือว่าเป็นความก้าวหน้าพัฒนาของเหล่านักสอยคิวหญิงในระดับ top five ของโลกนะครับ ที่พัฒนาฝีมือไปไล่บี้กับแชมป์โลก สิบสอง สมัยนะครับ อย่างรีแอนอีแวนเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเมื่อก่อนนะครับ ใครต่อใครก็คิดว่าเธอจะครองบัลลังก์หญิงโลกอีกยาวนานและยากมากที่จะมีใครโค่นเธอได้ แต่วันนี้ก็ กลับกลายเป็นว่า top five นี่สูสีกันมากๆแล้วนะครับแถมยังมีหน้าใหม่เกิดขึ้นอีก ทีนี้เราจะมาพูดถึงแต่ละอันดับนักกีฬานะครับ เริ่มต้นที่อันดับหนึ่ง รีแอนอีแวนนะครับ นอกจากการทวงบัลลังก์เบอร์หนึ่ง สะสมคะแนนสอยคิวหญิงโลกกลับคืนจากมิ้งค์ได้แล้วนะครับ แม้เธอจะได้แค่รองแชมป์ในรายการ British Women Open รายการปิดฤดูกาล แต่แรงฮึดสู้ครั้งนี้ก็ทำให้เธอได้คะแนนสะสมเพียงพอที่จะเป็นเบอร์หนึ่งเมื่อจบฤดูกาลและที่สำคัญคือได้ตั๋ว tour card ได้เล่น main tour เพื่อปะทะเพลงคิวกับโปรโลกต่ออีก สอง ปีเต็มๆนะครับ โดยก่อนหน้านี้อีแวนถูกวิเคราะห์วิจารณ์เหมือนเธอเริ่มฝีมือตก หรือว่าประมาณว่าหมดแรงบันดาลใจไปแล้ว แต่ถ้าใครได้ดูเธอในรอบชิงของ British Women Open ที่เธอดวลกับไป่หยูลู่นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าอีแวนคนเดิมกลับมาแล้ว แล้วก็ที่สำคัญคือเธอแทงได้คมดุดันเหมือนอย่างที่เราเคยดูเมื่อในอดีตนะครับ และในรอบชิงจริงๆแล้วเธอสมควรจะได้เป็นแชมป์ด้วยซ้ำไป แต่ก็เป็นเรื่องของจังหวะและโอกาสนะครับ ที่ถ้วยแชมป์ก็ไปตกเป็นของสาวแดนมังกร ที่วงการสอยคิวโลกกำลังจับตามองเธออยู่นะครับ ก็คือไป่หยูลู่นั่นเองครับสำหรับการขึ้นเบอร์หนึ่ง ranking หญิงโลกนะครับ อันดับหนึ่งของรีแอนอีแวนเนี่ยซึ่งมาแย่งชิงไปจากมิ้งค์สระบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้แต่ก็ยังมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งสำหรับนักสอยคิวหญิงนะครับชาวยุโรปเกือบจะทั้งนั้นนะครับโดยเฉพาะกับรีแอนอีแวนเธอมักจะเลือกที่จะแข่งเฉพาะในสหราชอาณาจักรไม่ออกไปแข่งที่ไหนไกลนอกบ้านเกิดนะครับส่วนใหญ่ก็จะเล่นอยู่ในอังกฤษนะครับซึ่งสาเหตุหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายที่สูงนั่นเอง ซึ่งปัญหานี้นะครับก็ถือว่าเป็นบทเรียนในการตกบัลลังก์เบอร์หนึ่งของโลกเพราะเธอไม่ได้บินไปแข่งรายการเอเชียแปซิฟิกนะครับที่ ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียนะครับ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เธอหล่นลงมาจากอันดับหนึ่งของโลกนะครับสำหรับฤดูกาลใหม่ที่จะเริ่มต้นในเดือนสิงหานี้ก็เป็นรายการ ยู เอส Women Open ที่ซีแอตเทิลอเมริกา ถ้าเธอเลือกที่จะไม่ไปก็เท่ากับเธอยกคะแนนให้คนอื่นได้แซงเธอแน่นอน โอกาสที่เธอจะตกบัลลังก์มีสูงนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงอันดับ สอง กันครับ มิ้งสระบุรีนะครับ เธอทำสถิติในวัยก่อน ยี่สิบสี่ ได้หมดแล้วนะครับ ทั้งการทำ maximum break หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้มนะครับที่ High End เมื่อปี สองพันสิบเก้า เธอเป็นผู้หญิงคนเดียวนะครับ คนแรกนะครับที่ทำ maximum แม้จะเป็นการฝึกซ้อมนะฮะแต่ก็ถือเป็นสถิติที่เธอสามารถทำลายได้แล้ว นอกจากเธอได้ครอบครองสถิตินี้ไปแล้วนะครับ มิ้งก็ยังเป็นสาวไทยคนแรกที่คว้าแชมป์โลกในปี สองพันยี่สิบสอง แน่นอนว่าเธอได้โลดแล่นสู้กับโปรชายเล่นในเมนทัวร์ตลอด หนึ่ง ปีที่ผ่านมา ผลงานก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ เธอดับเครื่องชนมิเชลมาน สี่ต่อสอง เฟรม ในรอบคัดเลือกรายการ Northern Ireland Open และที่สร้างชื่อเสียงให้กระหึ่มโลกนะครับ คือการได้เล่นคู่ผสมชิงแชมป์โลกนะครับกับนิวโรเบอร์สันนะครับจิงโจ้มหาปลัยนะครับจากประเทศออสเตรเลียนะครับ แถมรายการนี้เธอได้แชมป์ซะด้วย และสถิติสุดท้ายนะครับ ที่ตัวตัวเองก็ยังแทบจะไม่เชื่อว่าทำได้รวดเร็วขนาดนี้ก็คือ เธอสามารถไต่ขึ้นสู่อันดับหนึ่งของโลกนะครับ หลังจากเข้ารอบ แปด คนศึกสอยคิวหญิงโลกนะครับที่รายการเอเชียแปซิฟิกที่ซิดนีย์ออสเตรเลีย การเข้ารอบ แปด คนสุดท้ายก็ถือว่าเพียงพอ แล้วเธอก็ทำได้จริงๆนะครับ เธอขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของโลกทันทีนะครับ เพราะว่าลีแอนอีแวนก็ไม่ได้มาแข่ง และถึงแม้ว่าสามรายการหลังสุดนะครับ มิ้งทำผลงานได้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ทำให้หลุดจากมือหนึ่งของโลก เธอจะต้องลุกขึ้นสู้เพื่อทวงตำแหน่งคืนแน่นอน ที่สำคัญคือเธอมีเวลาแค่หนึ่งปีเท่านั้นนะครับ ในการที่จะเล่นในเมนทัวร์ เราก็คงต้องเป็นกำลังใจให้กับสาวไทยนะหนึ่งคนนะครับ ก็คือมิ้งสระบุรีในการที่จะต้องผจญศึกกับฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงนะครับ อันดับ สาม อึ้งอองยี นักสอยคิวสาวชาวฮ่องกงนะครับ ที่ช่วงหลังเนี่ยเธอก็เรียกว่าทำผลงานไม่ค่อยจะดีนะครับ ทั้งที่ความตั้งใจสูงนะครับ ตอนนี้หล่นมาอยู่อันดับ สาม ของโลกนะครับ แถมยังหลุดเมนทัวร์ก็คือแน่นอนเธอต้องกลับมาให้ได้นะครับ และเหลืออีกหนทางหนึ่งทางเดียวด้วยซ้ำไปว่าคือการลงคัด Q School ในไทยที่กำลังมาถึงนะ ที่ถือว่าเป็นงานไม่หมูนะครับ ที่เธอจะต้องผ่านด่านแบบเรียกว่าหินหินนะครับ โดยเฉพาะนักสอยคิวจากเอเชียรวมทั้งมือดาวรุ่งจากเมืองไทยก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ เธอจะหวังที่จะมาคว้าตั๋วจากรายการนี้ก็ต้องมาแย่งกันหน่อยละครับ เป็นความหวังเดียวนะครับ แม้ว่าความหวังนี้จะริบหรี่ก็ตาม แต่เธอก็คงต้องทำหน้าที่ให้สมกับเป็นมืออาชีพ ภายใต้การสนับสนุนของหน่วยงานของรัฐนะครับ เอกชนแล้วก็ประชาชนชาวฮ่องกงนะครับ ที่ต้องการให้เห็นเธอกลับมาให้ได้นะครับ อันดับสี่ รีเบคก้าเคนนาสาวแทงดุอีกคนของวงการสอยคิวหญิงโลกนะครับ ด้วยสไตล์บู๊มากกว่าบุญนะครับทำให้บางครั้งการแทง ลักษณะการแทงสู้แทบจะเกือบจะทุกไม้นะทำให้เธอยังทำได้แค่ top four เท่านั้นรีเบคก้าเคนน่าเนี่ยยังถือว่าเป็นมือที่ไม่ธรรมดา เพราะรายการล่าสุดนะครับ British Women Open เธอก็สอยแชมป์โลกคนล่าสุดปี สองพันยี่สิบสาม อย่างใบพัดศรีราชาตกรอบ สิบหก คนได้นะครับ เคนน่ายังมีเวลาที่จะโชว์ฝีมือใน main tour เธอยังมีตั๋ว tour card เหลืออายุอีก หนึ่ง ปีนะครับ ก็ต้องมาลุ้นว่าเธอจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับ และอันดับ ห้า ตอนนี้นะครับ เจมี่ฮันเตอร์ สาวข้ามเพศนะครับ ที่ต้องฝ่าทั้งด่านการแข่งขัน แล้วก็ด่านการแอนตี้จากนักกีฬาหญิงหลายต่อหลายคนนะครับซึ่งไม่ค่อย happy กับการที่ฮันเตอร์เนี่ยข้ามเพศที่มาแข่งกับ สาวๆนะครับ แต่เจมี่ฮันเตอร์ก็ปฏิบัติตามกฎกติกาที่ทาง World Snooker ทุกอย่างนะฮะโดยไม่มีต่อล้อต่อเถียงอะไรให้ทำอะไรก็ทำแต่ว่าตอนนี้เจมี่ฮันเตอร์เนี่ยขยับขึ้นมาอันดับ ห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับ หก สาวไทยนะครับพลอยขอนแก่นดีกรีเบอร์หนึ่งสอยคิวหญิงโลกในรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีพลอยทำผลงานได้ดียอดเยี่ยมโดยเฉพาะการคว้าแชมป์เอเชียแปซิฟิกนะครับที่ซิดนีย์และยังต่อเนื่องมาถึงรายการ British Women Open นะฮะที่เพิ่งจบไปเธอเข้าถึงรอบรองชนะเลิศเชียวนะครับด้วยการปราบเจมี่ฮันเตอร์นะครับเจมี่ฮันเตอร์ไปปราบมิ้งสระบุรีก่อนนะฮะแล้วก็ในรอบรองชนะเลิศ มาเจอพลอยเจมี่ฮันเตอร์ก็หลับโดยแพ้ให้กับพลอยหนึ่งต่อสามเฟรมนะครับ แต่พลอยก็ทำดีที่สุดแล้วนะฮะ เพราะด่านต่อมาคือรอบรองชนะเลิศมาเจอกับไป่ยูลู่นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าไป่ยูลู่นี่เป็นที่จับตามองอยู่แล้วนะฮะว่าจะเลื่อนชั้นเข้าไปสู่ในระดับ main tour ตามเป้าหมายให้ได้นะครับ แต่นั่นก็ทำเพียงพอที่จะทำให้จบฤดูกาลเนี่ยพลอยขยับอันดับนะฮะขึ้นมาหนึ่งอันดับนะมันจะมาอยู่ที่อันดับที่หกสอยคิวหญิงโลกนะครับ อันดับ เก้า ใบพัดศรีราชา หลังจากมีสปอนเซอร์อย่าง เอส วัน เนี่ยช่วยผลักดัน ถ้ามิ้งสระบุรีมีไฮเอ็นใบพัดศรีราชาก็มี เอส วัน เป็นอีกแรงที่ช่วยสนับสนุนผลักดันนักสนุกเกอร์หญิงไทยนะครับไปสู้ในระดับโลก ตัวใบพัดเองก็ได้พิสูจน์ตัวเองสำเร็จแล้วนะครับ จากการที่เป็นม้าเต็งนะครับที่ถูกส่งลงวิ่งในสนาม เธอก็ทำได้ดีแล้วก็รวดเร็วเสียด้วย ด้วยการคว้าแชมป์โลกล่าสุดนะครับก็คือปี สองพันยี่สิบสาม เมื่อต้นปีที่ผ่านมาที่ไฮเอ็นนะครับดับฝันนะครับดาวรุ่งจากจีนที่พกพาความมั่นใจมาจนถึงรอบชิงอย่างไปยูลู่นะ โดยใบพัดเอาชนะไปยูลู่ไปได้ในรอบชิงชนะเลิศและคว้าแชมป์โลกสำเร็จนะครับอันดับโลกของใบพัดจึงพุ่งพรวดมาอยู่อันดับเก้าของโลกตอนนี้นะครับเรียกว่าก้าวกระโดดกันเลยทีเดียวนะครับและยังได้ตั๋ว tour card เล่นอาชีพโลกใน main tour อีกสองปีนะครับโดยเริ่มเมื่อศึกชิงแชมป์โลกที่ผ่านมานะครับรอบคัดเลือกนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของสาวน้อยสไตล์บู๊จากเมืองชลบุรีคนนี้เท่านั้นนะครับสองปีต่อจากนี้เธอจะต้องผจญศึกให้สมกับตำแหน่งแชมป์โลก ยิ่งตอนนี้นะครับมี Q House Snooker Academy นะครับมาเป็นสปอนเซอร์ดูแลค่าใช้จ่าย ดูแลเรื่องสถานที่ฝึกซ้อม เป็นอีกแรงร่วมมือกับพันธมิตรอย่าง เอส วัน ทำให้ เรียกว่าใบพัดก็หายห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายไปเลยนะครับพร้อมที่จะลุยโดยไร้แรงกดดันต่างๆนานาในเรื่องนี้นะครับเพื่อที่จะตามล่าหาแชมป์และก็โลดแล่นไปในฐานะมือโปรของโลกต่อไป อันดับที่ สิบเก้า นะครับโอ้โหคนนี้ไม่พูดถึงก็คงจะไม่ได้ไป่หยูลู่นะครับด้วยความที่เป็นนักสอยคิวสไตล์แม่นบูนะครับทำให้มีแฟนคลับเริ่มติดตามแล้วนะครับแถมเป็นมวยสไตล์บุกแบบนี้แน่นอนแฟนคลับย่อมชื่นชอบทำให้เธอเนี่ยถูกจับตาก่อนหน้านะก่อนหน้าที่โควิดจะระบาดเธอก็โชว์ให้เห็นแต่หลังจากที่โควิดจบไปนะครับเธอกลับมาที่ไฮเอ็นเพื่อที่จะลงสนามแข่งขันโดยเป้าหมายนะครับแน่นอนเธอต้องการที่จะคว้าแชมป์โลกเป็นก้าวกระโดดเลยนะครับแต่ว่าเธอก็ได้รับบทเรียนเป็นประสบการณ์สำคัญไปเรียบร้อยนะเมื่อเธอถูกดับฝันทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะรุ่นรุ่นยูยี่สิบเอ็ดเธอก็ไม่ได้เป็นแชมป์นะฮะโดนสาวอินเดียอนุปามาเนี่ยดับเครื่องชนจนอกหักไม่ได้ถ้วยใบเล็กใบคองนะครับและถ้วยแชมป์โลกใบใหญ่มวยแม่นอย่างเธอก็ถูกสาวอย่างใบพัดที่มีความแม่นบอกเลยว่า ต้องยอมรับสู้ไม่ได้แต่ใบพัดก็มีการวางแผนเกมการเล่นที่ดีปิดเกมบู๊ของไป่ยูลู่จนอยู่หมัดนะครับ จนถ้วยแชมป์ก็ตกมาอยู่ในมือของใบพัดได้ไปก็เลยชวดหมดเลยนะครับทั้งสองถ้วยทั้งสองใบแต่สาวจากแดนมังกรก็มาพุ่งต่อนะฮะใน British Women Open เรียกว่าอกหักจากที่ไฮเอ็นชิงแชมป์โลกเธอก็กลับมาใหม่ ที่อังกฤษรายการ Women Open และเธอก็คว้าแชมป์จนได้นะครับแต่สิ่งที่เธออยากจะได้มากๆนะก็คือ tour card ได้เล่น main tour ปรากฏว่าเธอไม่มี tour card ทำยังไงดีล่ะความพยายามของไปก็ไม่หยุดอยู่แค่นั้นนะฮะต้องเรียกว่าต้องยกนิ้วให้เพราะว่าเธอก็พยายามคัด Q School นะฮะที่จีนนะฮะในบ้านเกิดของเธอเองแข่งกับผู้ชายเลย ปรากฏว่าเธอก็ทำได้เรียกว่าเยี่ยมยอดนะฮะเข้ารอบแปดคนสุดท้ายนะถือว่าไม่ธรรมดาหลังจาก British Women Open จบลงเมื่อเธอได้แชมป์ทำไงดีล่ะเธอก็ยังอยากที่จะไปเล่น main tour เธอก็เก็บตัวฝึกซ้อมต่ออยู่ที่วิกตอเรียอะคาเดมี่นะครับที่ประเทศอังกฤษคือไม่ไปไหนอะรอแข่งคัด Q School นะฮะในในช่วงเดือนมิถุนายน ทันทีเลยนะครับเพื่อลุยต่อนะครับหาตั๋ว tour card ไปเล่น main tour ให้ได้นะ แม้ว่ากับ Q School ที่อังกฤษต้องถือว่าเป็น ด่านที่โคตรของโคตรหินนะครับแต่เป้าหมายก็มีไว้ให้เธอพุ่งชนนะครับทั้ง World Snooker และ World Women Snooker ต่างก็อยากเห็นเธอเนี่ยผ่านด่านเข้าไปเล่น main tour ให้ได้นะครับเพราะว่านอกจากเธอจะเป็นสีสัน ในเรื่องของสไตล์การแทงแล้วความเป็นผู้หญิงด้วยนะครับก็มีความเชื่อว่าถ้าสาวจีนวัย สิบเก้า คนนี้นะครับได้เข้าไปโลดแล่นใน main tour แน่นอนวงการสนุกเกอร์ในจีนก็จะกลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งเป็นสีสันให้กับสนุกเกอร์จีนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าก็เป็นที่รู้ๆกันอยู่นะครับว่าตอนนี้สนุกเกอร์ในจีนนี่ไม่มีรายการ ranking โลก ไปจัดที่จีนทำให้ตอนนี้จีนมีกีฬาที่กลายเป็นกีฬาประจำชาติและบูมขึ้นมาแบบ สุดขีดนะฮะ นั่นก็คือ Chinese Eight Ball นะครับ ก็สรุปกันว่าในฤดูกาลใหม่ที่จะถึงนี้นะครับ ในโปรแกรมของการแข่งขันในระดับโลก วงการสอยคิวหญิงของโลกนะครับ ก็จะต้องห้ำหั่นกันสุดฤทธิ์นะครับ ไม่ใช่ว่ามีแต่รีแอนอีแวน มีแต่มิ้งสระบุรี ตอนนี้มีใบพัด มีพลอยขอนแก่น มีเจมี่ฮันเตอร์ และแถมยังมีไป่ยูลู่นะครับ จะทำให้ฤดูกาลใหม่ที่จะถึงเนี่ย สนุกเกอร์ของผู้หญิงอ่ะ จะเริ่มมีสีสันมากขึ้นนะครับสำหรับแฟนๆสอยคิวชาวไทยแน่นอนครับ จะใครก็ได้ จะพลอยก็ได้ ใบพัดก็ได้ มิ้งก็ได้ ก็เราอยากเห็นสาวๆไทยไปโลดแล่นอยู่ในเมนทัวร์นะครับ เรามาร่วมเป็นกำลังใจให้กับพวกเธอกันได้นะครับ ลุ้นกันต่อไปครับ วงการสอยคิวหญิงโลก